เทพบุตรสงกรานต์จุติมาเกิดเลย
ใช่ ช้างเผือกเลย
เดี๋ยวผมเดินโชว์ได้ปะ
อ่า
ได้
ได้โอ้ได้เอาเลยเอาหนึ่งสองสามมองกล้องลูก
ว่างกันแต่หรือจะเป็น
แข็งๆเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าอันนั้นคือได้ที่
เนี่ย
แต่
สาม
ใช่
จริงๆพี่ชอบนะเดินแบบแข็ง
<laughs>
ไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยสิ
ๆยิ้มแบบ เออยิ้มแบบนี้แบบให้คนดูแบบละลาย
ฟันสวยๆ
มุดมุด
มีเลขมงคลไหมมีเลขมง
บอกหน่อยเลขสิบต่อเร็ว
พี่ครับ
อีนี่ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่า อีมอสพากูมาไหนเนี่ยวันนี้ฮะ
พี่ก้องเดี๋ยวนี้หน้าร้อนก็ต้องไปเที่ยวทะเลกันค่ะพี่
ทะเลเฮียอะไรร้อนอย่างงี้
เขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่แบบใหม่เป็นคาเฟ่แนวชายหาดอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพเลยอยู่แถวอารี
แม่กูชื่ออาลี
เอาเหรอก็คือ
เออ
Short Selection Beach Cafe ใครที่อยากมาเที่ยวคาเฟ่กินเครื่องดื่มแล้วก็ชายหาดสวยมา
และโทษนะมาก็เจอแต่กระเทยข้างหลังกางเกงชมพูเล่นโบโซ่อยู่อีดอก
รบกวนพี่ก้องปรับแว่นแล้วก็มองทะลุเน็ตไปนิดนึงค่ะพี่เพราะวันนี้ผู้ชายมาจากเชียงใหม่
ไหนดูสิ
ชายเมี่ยงเชียงใหม่เลย
ไหนดูสิโอ้โหโอ้โห
พี่ก้อง
โอ้ตายแล้ว เป็นอะไร
ตอแหลเวอร์
เหนื่อย
ที่ไหนอ่ะ
น้องตัวหอมมาก
โอ้ยอีอีนี่
พี่ก๊อฟ
นี่ตายแล้วแต่พามาเจอพี่หน่อยสิน้องอะไรคะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือเรามาเจอกันใช่ไหมเราแอปมาเจอกันหรือว่าเราเจอเราเพิ่งมาเจอกัน
เราเจอกัน
เราพี่ก๊อฟขอบคุณนะคะที่พาหนุ่มเหนือมาเข้าทางหนูเลยครับเพราะหนูเป็นคนเหนือ
กูไม่ชอบคำขอบคุณให้กราบกูด้วย
กลับมาอ่ะมานั่งนี่น้องมานั่งข้างๆ
เอานั่งนั่งนั่งก่อน
มามา
พี่
โอเคครับ
ก๊อบแก๊บไปนั่งข้างอีมอสเลย
ขอบคุณนะครับ
โอ้ยเอาน้องมานั่งแล้ว
อากาศร้อนแต่เราก็สู้นะ
สู้ตาย
ค่ะสู้
อยาก
ไม่กลัวดำ
ตาย
อยากรู้จักน้องแล้วอะค่ะตอนเนี้ย
ร้อนไหมลูก
นิดนึงครับนิดนึง
ร้อนก็ถอดสิคะ
นี่เขาถอดเสื้อได้ยังไง
ถอดหมวก
อันไหนพี่ขอดูหน้าเต็มๆหน่อย
แม่ถอดกางเกงก่อนไหม
โอเคครับ
นี่น็อตอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมเพิ่งยี่สิบปีนี้ครับ
เป็นหนุ่มเหนือเลยแนะนำตัวเป็นทางการกับกล้องนิดนึง
ครับ
อ่า
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องน็อตนะครับธีรภัทร์สิทธิชัย อายุ ยี่สิบ ปีครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ
ผู้จัดการคือใครพูดชื่อเลยแล้วขึ้นรูปตรงกลางนี้
แม่เจนแล้วก็แม่สงกรานต์
อันนี้
อ่
สองคน
ดูรูป
โอ
ติ้งติ้ง
าอยู่
นี้อ่
ติ้ง
ข้างบนนี้แม่เจนกับแม่สงกรานต์สวัสดีค่ะ
้ ก็คือดูแลเรา
ใช
ดูแล่เราโปรไฟล์อะไรบ้างคะ
งานเออประกวดต่างๆครับอุ้ย
โทษค่ะเหงื่อออก
ข ขอบคุณครับ
โอ
ปล่อยก็ปล่อยให้ไหลบ้างแม
้
อ๋อ
คือคุ
่
อ๋อโอเค
ณทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะเพราะเราตรวจ
อืม
เอ ที เค กันแล้ว
ตรวจแล้วค่ะ
อีกสองคนนี้คุณผู้ชมชอบเสี่ยงไง
เพิ่งได้เอ่อตำแหน่งมาก็เป็นเอ่อเทพบุตรสงกรานต์ครับ
ค่ะ โอ้ตำแหน่งล่าสุด
อ๋อ
ใช
เลย่
นี่คนนั้นเป็นแม่สงกรานต์อันนี้แม่อะไรแม่ลอยกระทง
อ่าแม่อะไร
ฮะ
แม่เชงเม้ง
กระทง แม่เจงเม้ง
นี่แหละคะ
แม่
พืชมงคล
พืชมงคล
คือกับ
พ่อหน้าเหมือนวัว
เออเหมือนวัววัวจะกินอะไร
เออ
มึงด่าแม่กูเป็นควายเหรอ
วัวไม่ใช่ควายวัวไม่ใช่ควายนะคนละอันลูกลูกต้องต้องกลับไปศึกษาใหม่
อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อโอเคค่ะโอเค
เนาะ น้ำหนักส่วนสูงน้องเท่าไหร่สัดทรงสัดส่วนอะไรต่าง
จะวัดอีกแล้วจะวัดอีกแล้วนี่ดูซิกแพคซิกแพค
จับ
ๆเนี่ยก็ใกล้จะถึงวันหวยออกแล้วไงแบบเลขมงคลมงคลอะไรอย่างงี้มีปะ
อยากขูดใช่ไหม
อยากพูดมีเลขมงคลไหมมีเลขมงคลไหมที่แบบสามารถที่จะแบบบอกได้กับความเป็นชายของเราอะค่ะ
เอออยากขูดเลขมงคล กระซิบบอกพี่ก๊อฟก็ได้กระซิบบอกพี่ก๊อฟ
โอ้โห
บอกหน่อยกระซิบต่อเร็ว
นี่ครับ
ไม่ต้องบอกพี่ก้องเนาะ
ตอแหลกูยังไม่ทันพูดเลยอีดอก
เอา ไม่ต้องบอกพี่ก้อง
เล่นใหญ่มาก
โทษนะ
ไม่เจ็บ
มึงทำหน้าที่ไหนมาทำไมไม่มีคางอีกคนแก๊ปบอกว่าไม่ทำ
มันกำลังสร้างเนื้ออยู่
เอ๊ะมึงทำหน้าที่ไหนมา
สร้างเนื้ออยู่มันเลยปูด
เพิ่งทำหน้ามา
ไปทำหน้ามากำลัง
ทำไม
ขอขยับ
ปูดอยู่แต่เพื่อนน้องเนี่ย
อีมอสทำไมไม่มีคางเลยวะ
กำลังสร้างเนาะ
เมาเออกำลังสร้างเนื้อ
นี่ไม่เคยเป็นหรอกคางทูมอ่ะ
ซูมได้นะกูผ่าคางกูผ่าคางกำลังสร้างเนื้อเมื่อกี้เลขมงคลน้องฟังแล้วขนลุก
อ๋อ ก็โอเคนี่ว่าดี
ไม่มันโอเค
เนี่ย
นะ
ตอแหลทั้งคู่เขาไม่ได้พูดเลยเลยอีสองคนนี้ตอแหล
ขอจับได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห
ฮะ
จับเลยเหรอ
แหมก็แค่แซวแค่นั้นเองแหมใครจะไปกล้าจับล่ะ
โอ้ฉันอยากรู้ที่ไปเจอแม่สงกรานต์ได้ยังไง
อ๋อตัดผมแถวแถวสันกำแพงเนาะผมก็ลองไปตัดเขาก็ถ่ายรูปส่งแม่เจนเนาะ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วแม่เจนก็ก็นัดกันไปเจอกับแม่ส่งก็ฝากตัวให้กับแม่ส่ง
อ๋อต่อกันเลย
กี่ปีแล้วคะกี่ปีแล้วกี่ปีนานยัง
เออ
สองปีครึ่งแล้วฮะตอนนี้
ตั้งแต่อายุสิบแปด
เทพบุตรสงกรานต์จุติมาเกิดเลย
ใช่ ช้างเผือกเลย
เออที่แรกเขาบอก
มีคนอ่อยแล้วนะคะ
เออที่แรกเขาบอก
มีคนอ่อยแล้วนะคะ
แดดมันจะได้ร้อนไง
อย่ามาเมื่อกี้เห็นกลัวแย่จังเลยพอผู้ชายปุ๊บก็ค่อยถก
แดดมัน แดดจะได้ ก็เลยต้องเจอ แดดพอดี
ท้อเหลือเกิน
เห็นอะไรขาวๆแบบนี้แล้วแบบรู้สึกไงบ้างเวลาเห็นอะไรขาว
ก็อยากจะขาวเหมือนกันบ้างผมก็ไม่ได้ขาว
ๆอ๋อ
เอออุ๊ย
โอ้ยอย่าอย่าอย่าถกขนาดน่ะ
อย่าโถก
อ้าวพอแล้วมองตากูอยากจะให้กล้องมาจับจริงๆเลยถามอะไรน้องก็แล้วแต่พี่ก้องไม่เคยมองตาน้องเลย
มองต่ำตลอด
มองต่ำตลอด
ต่ำเหมือนใจมึงนะ
แต่เราชิวๆนะวันนี้เราถือว่ามาเล่นกัน
ครับ
แล้วโสดอ่ะไม่มีใครมาจีบเลยหรอหรือว่ามีแต่เราก็แบบไม่ไม่ต้องสนใจช่าง
แต่อืม ถ่ายไปเลยไปเลย เออ
อืม
เอาไปแล้วกลับมาก่อน
ไปวิ่งวิ่งไปเข้าห้องน้ำแข่งอยู่
ไม่เป็นไร
ถามว่ามีคนมาจีบไหมมันก็มีนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมันมันยังมันมันยังไม่ถึงเวลามากกว่า
อืม เออเรายังไม่ได้แบบคิดเรื่อง
แสดงว่าเรายังสนุก
ยังเด็กยังเด็ก
นั้น
อ่า
เบบีอยู่ฮะ
วุ้ย
นี่ยี่
เออเบ
เบบี
นี่นี่นี่ยี่สิบตรงยี่สิบพอดีเป๊ะเลยสิบเก้าย่างยี่สิบ
บี
ยี่สิบเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
จริงเหรอ
อ๋อ Happy
Happy birthday
เด
birthday
Day to you
ทูยูอยาก
ขอบคุณครับ
โอ๊ย
เป่าเทียนเลย
ขอบคุณ
เอออยากอมเทียนนะได้ไหมอะอยากอมเทียน
แม่เป่าเทียนโอ้
เอาอมเทียน
อมเทียนพรรษาค่ะพี่อะ
โอ้โห ด่าปากกูกว้างอีกบาส
กูว่าทั้งหมดเนี่ยนะอีมก็หื่นสุดนะ
ไม่อยากรู้สัดส่วนเขาหรอหุ่น
วัดวัดวัด
เออ
เขาหน้า
วัดเอววัดอกวัดเอว
มึงนี่
มีงั้นวัดเลยเนาะ
ต้องวัดสิ
อ่ะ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 
เพราะว่าจริงๆเราก็เตรียมมาแล้วอะ
นัดนัดยืนลูก
เตรียมมาเลยน้องน้องน็อตยืนเลยลูก
โอ้โอ้โอ้โอเคครับโอเคฮะ
มา เรามาวัดหุ่นน้องน๊อตกันคอก่อนดีกว่าเนาะแม่เนาะ
คอไหนเอ่ย
คอบน
คอบนคอล่าง
คอบน
อ๋อคอบน
คอบนเบาๆนะเดี๋ยวน้องเจ็บ
อีมอสสูงไหมคอสูงไหมคอต่ำกว่านี้
คอน้องสิว่านี่ตัวเท่าไหร่น้องเลย
คอมันสูงไป
สิบห้า
คอสิบห้า
สิบห้า
หุ่นดีมากเลยนะออกกำลังกาย
ก็เหมือนก็
แบบนี้
ออกกำลังกาย
นี่มอสอันนี้อ่า
น็อตน็อตเบ่งแก้มเบ่งแก้มเออ
ก็เบ่งเบ่งกล้าม
แบ่งแก้ม
อุ้ย
โอ้ย
ใครรู้ไซส์แล้วสามารถตัดเสื้อให้ได้นะฮะ
โอ้ย
เอ้ย
ล้อเล่นนะล้อเล่น
ตัดให้ทั้งชุดเลยไม่ต้องรอเล่น
สิบสี่พอได้อยู่ใกล้เรารู้สึกว่ามันมีแบบใจอ่อนละ
ไม่ไม่
มึงคิดไปเองไม่จริง
ทวยอะ
สีสูงกว่านี้
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะวัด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 ไหล่นิด
เอาไหลไหล
เออ
นึง
ไหล
อ่ะ
โอ้โห
ขอโดนนิดนึงนะ
ไหล
เอาเลย
ได้มันอกได้มันอก
อ้าว
ไหล
เอาอะไรเหรอนึกว่า
ไหล่ขึ้นมาปี
ไหลเอา
โอก
ปีกกับปีกเอา
แขนลงก่อนลูก
โอเคลงก่อน
ปีกเอาไปปีกเอาปีก
เอออีมอสมึงนี่
ขึ้นมานิดนึงอ่า
คือมันนิดนึงเนาะตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบ
อกเอาลงมาใหม่ลูกเป็นตัวนี้ลูกเป็นอย่างนี้เออ
ผิวก็จะดูแบบว่าเนียนๆแบบ
สามสิบแปดครึ่งอุ้ย
โอ้โหไหนแน่นหรือเปล่าไหนเดี๋ยวเมื่อกี้วัดแน่นหรือเปล่า
ใหญ่นะ เอวเอว
แน่นแล้วค่ะแน่นแล้ว
อ๋อเหรอ แต่แต่ดูร่างกายเขานี่เขาแบบว่าเป็นคนผิวเข้มนะ
นี่ ขนขนประมาณนี้โอเคนะคือมันพอแบบน่ารักกุ้มกิ่มเออ
พอลำแหลมนิดนึง
สามสิบแล้วก็
สะโพก
สะโพก
มึงไม่วัดกูจะวัดเองนะสะโพกถ้าทำเขินเนี่ย
นี
เอ่
เขามีแบบ
๊
นี่เธอเธอเป็นคนชอบเล่นลูกเล่นเนาะ
เล่นบ้าง
เล่น
ชอบเล่นลูกเล่นเนาะ
สามสิบเก้าครึ่งค่ะสะโพก
จริงเหรอ
อารมณ์ดีอ้าวอ้าวอ้าวขายาว
สามสิบเก้าครึ่ง
ถามแบบเป็นมารยาทนิดนึงแบบเออ
ข้อขาข้อขาข้อขา
ข้อขาข้อน่องน่อง
ข้อขาเออแต่ก็งงทุกเทปทำไมต้องวัดข้อขาไม่เข้าใจ
เขาได้เหยียบมึงไงอีมอส
นี่เหรอแม่ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนก็แล้วแต่มึงแล้วกันนะ อีดอก
สิบวัดทำไมก่อน
เออ
อ่ะอ่ะ
หุ่นนี่ถือว่าเป็นมาตรฐานของหนุ่มที่ขึ้นเวทีประกวดแล้วก็เหมาะที่จะเป็นนายแบบมาก
ใช่ โสดมีแฟนหรืออะไรยังไง
โสดครับไม่เคยมีแฟนเลยดีกว่า
อ้าวไม่
โอ้ย
ฮะ
เคยเหรอทำไมทำไมถึงตั้งแต่เด็กถึงปัจจุบันยังไม่มีแฟนเลยไม่ใครมาจีบเลยเหรอ
แฟนดีกว่า
มีครับแต่มันเหมือนกับแบบว่าชอบชอบแป๊บเดียวแล้วก็ผ่านผ่านผ่านก็ไม่ได้ชอบแล้ว
ไม่ได้ชอบต่อจริงชอบคนยังไง
อ๋อ เออสเปคเป็นยังไง
สเปคอ่ะถามเรื่องส
สเปค
นิสัยนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
เปคต่อ
สเปคน่าจะแบบเออคล้ายๆกันหรือว่าตัวเล็ก
เออ นี่นี่นี่พอดีหมดเลยนะ
พอดีไหมผิวขาวหรือผิวแบบผิวแทนผิวขาวผิวแทน
ได้หมดเลยถ้าพี่ขาวผิว
ได้หมดเลย
ได้หมด
แทนใช่
ก็คือเหมือนแบบไม่ค่อยได้ไม่สเปคหรอกแต่แค่เข้ากันได้อะไรอย่าง
เลย
แบบว่าอยากให้มองกันที่แบบใจมากกว่า
นี้หรอ
อุ้ย
หัวหัว
อ๋อ
ชอบผมสั้นผมยาว
มันไม่ใช่ปัญหาเลยฮะผมสั้นผมยาวใช่
ไม่ใช่ปัญหา
นี่
แล้วนิสัยเราส่วนตัวเป็นยังไงข้อดีข้อดีก่อนนิสัยเรา
ผมชอบยิ้มฮะ
โอ้
เอ้ย
ยพี่ก็ชอบคนยิ้มมากจริงๆนะชอบคนยิ้มจริงๆไม่เคยเห็นใครแบบยิ้มแล้วนะ
เอาออกค่ะ
น้อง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 ก็ไปเทพบุตรสงกรานต์นะคะกับ Misterglobal
รู้ เราแค่ ดูรู้สึกดี
เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เด็กออฟที่มึงจะออฟมาจับมือนะคะอ่ะ
ไม่ใช่ เราแค่รู้สึกดี
ล้างมือหน่อยลูกล้างมือหน่อยเมื่อกี้มือ
อ่ะล้างมือล้างมือ
อ๋อ
มือเขามา
งั้น
อันนี้
โดนหนูลูก
เตรียมน้ำขมิ้น
สุขภาพ
เฮ้ย
ส้มปล่อยมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เลยค่ะจบ
หอมดีนะฮะ
แล้วนิสัยส่วนตัวเราเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายหรือว่าเป็นคนง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยิ้มยิ้ม
ถามว่าอารมณ์ร้อนมีไหมมันก็ต้องมีครับบางครั้งที่แบบว่าตัวเองทำไม่ได้ดั่งใจตัวเอง
เป้าหมายของเราที่เวลาเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้แล้วเราหงุดหงิดเนี่ยส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไร
การหาเงินมากกว่าครับเออ
ขาดเท่าไหร่ดีกว่า
เห็นไหม ด่ากูว่าทะลึ่งกับน้อง
ขาดเท่าไหร่จบ
มองมันไม่ถามบ้างเหรออีนี่ถามมึงถามมึงนี่อะ
ฮะ หนูคือ
อ่ะ ไง
กินฟูเหรอ
ไม่เรากำลังคิดอยู่ว่าเมื่อกี้น้องบอกน้องบอกว่าน้องชอบยิ้มอยากให้ยิ้มให้กล้อง
อ๋อ
อ่า
อย่างงี้
อ่า
อ่ะไหนลองยิ้มให้ดูหน่อยสิ
ยิ้มแบบ เออยิ้มแบบนิดแบบให้คนดูแบบละลาย
ฟันสวยๆ
มุดสมมติเจอเจอผู้หญิง
ฟัน ฟันเหมือนกับจะเหยินออกไปนิดนึง
พี่ก้องเหมือนน้องมีขนอะไรไม่รู้ตรงนี้ค่ะพี่หยิบออกหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ขนเฮงขนเฮง
มันติดครับมันติดไว้ฮะ
ขนเฮงขนเฮง
อ๋อก็คือไม่เอาออกเนาะ
ใช่
น่ารักมาก
พูดมาว่าเขาประกวดด้วยอยากรู้ประวัติเมื่อกี้เห็นพี่ก้องเกริ่นมาหลายรอบแล้ว
ใช่
Misterglobal คืออะไรกูงง
Misterglobalthailand เหมือนน้องเป็นตัวแทนประเทศไทยที่ไปประกวดระดับโลก แล้วก็ได้อันดับหนึ่งในสิบด้วยแม่
ไอ้ อุ้ย อ๋อเหรอ
ใช่
อันไหนเล่านิดนึง
เมา
ตั้งแต่เริ่มมาเลยนะแรกสุดเลยนะที่เชียงใหม่ฮะได้ที่สามเดินแบบอะไรเงี้ยครับแบบว่าเป็นโมเดลเดินแบบเงี้ยแล้วว่าเดินผมเดินไงผมเดินโชว์ได้ปะ
ยาวๆเลย อ่า
ได้
นะโอ้ได้
ว่างกันแต่มึงจะตีลังกา
เอาเลยแต่แป๊บนึงเดี๋ยวหลุดแป๊บนึงเดี๋ยวหลุด
เดี๋ยวเรามีตอบคำถามด้วย
ถ้าสมมุติเดินแบบตอนนั้นมันก็แบบแข็งๆเนาะมันก็
อ่ะสมมติเอาหนึ่งสองสามมองกล้องลูก
แข็งๆเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าอันนั้นคือได้ที่
เนี่ย
แต่
สาม
ใช่
จริงๆพี่ชอบนะเดินแบบแข็งๆ
<laughs> แข็งๆนี่หมายถึงอะไร
ตัวแขนอ่ะแล้วถ้าตอนนี้ที่เดิน
เหมือนกับเดินแบบเป็นธรรมดาครับแต่แค่ว่า
อ่ะปล่อยคิว
ใส่ใส่อารมณ์เข้าไปมันก็จะแบบมีมูดมีอะไรประมาณนี้ครับ
ปล่อยคิว
เดินประกวดล่าสุดเทพเทพบุตรสงกรานต์
แข็งเลยตอนนั้นก็จะแบบว่า
แข่งแค่ไหน
แข็งเลยเหรอ
มากหรือน้อย
เดินเดินแข็งนี่ก็หมายถึงว่าเดินเกร็งอะไรอย่าง
อ่
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยฮะใช่
า
อ่า
ใช่ก็ก็เดินอย่างนี้เลย
อ่าเดิน
อ๋
โอ้ยอยากเอาไปเดิน
เดินอย่างเงี้ยเลยเหรอ
<laughs> ใช่
ที่ห้องจังเลย
บนเวทีอะนะ
สามารถไปย้อนดูได้เลยฮะแบบนี้เลยนะแบบ
เอ้าจริงเหรอ
ช่วงเนี้ย
แล้วเราเรา
เหมือนหนักอะเนาะเดินเหมือนหนักอะไรสักอย่าง
เราได้รางวัลที่เท่าไหร่
เป็นเทพบุตรสงกรานต์เลยฮะ
แม่เทพบุตรสงกรานต์
ไม่ก็แบบว่าแบบไม่มีคะแนนไงก็
เดิน อ๋อเดินเล่นก่อน
ก็
Misterglobal เนี่ยคัดเลือกในประเทศไทยก่อนถูกป่ะแล้วเราได้ที่หนึ่ง
ครับ แต่งตั้งขึ้นมามากกว่าครับใช่ครับ
อาแต่งตั้งปุ๊บแล้วเราไปแข่งที่ประเทศไหน
แต่เขาแต่งตั้งถูกคนนะ
ทำไมเขาเออเขาเลือกยังไงวะ
อืม
เลิศเนาะเลือกถูกมาก
ดูโปรไฟล์ดูหลายๆอย่างแล้วไปประเทศไหนมาลูก
ขอบคุณ ประกวดที่ไทยนี่แหละฮะ
อ๋อจากแต่จากทั่วโลกเลย
ใช่ สามสิบสามประเทศฮะ
ผู้ชายทั่วประเทศก็จะมาทั่วโลกก็จะมา
สามสิบสามประเทศมา
เหรอ
รวมกันใช่สามสิบ
สามสิบสามประเทศ
สามสิบสามประเทศก็
สามประเทศ
อ๋อแล้วเรื่องอะไร
จะมา
แล้วตอนนั้นเธอคิดว่าจะได้หนึ่ง
นะเมื่อกี้
ติดหนึ่งในสิบ
ในหนึ่งในสิบไหม
แค่แค่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยมันก็รู้สึกว่า
ก็
ปลื้มแล้วเนาะ
คุ้มค่าแล้วมัน
เนาะพี่ก็ปลื้มกับน้องมากเลย
อืม
ดีใจฮะที่ได้เป็นเป็น
มามานั่งนี่ดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวแทนฮะ
มานั่งนี่ไป
ไม่ได้หยุด
อีนี่มันแตะตลอดเลย
หยุด ไม่ได้โลก
เอาเปลี่ยนที่กันนะอีจำกันนั่งนู่นอีมานั่งนี่มา
อันนี้คือไมโครโฟน อ่ะ
เขาแกไอ้มอสมึงหน้าตามึงมึงเนี่ยมีผัวเนาะ
เพราะเราเตรียมคำถามมา ถ้าคุณได้รางวัลตำแหน่งแล้วของรางวัลที่ได้ก็คือพี่ก้องปิยะ จะนำรางวัลนั้นไปทำอะไรให้ได้ประโยชน์ต่อร่างกายและเกิดอาการ
ว้าย
โอ้ถ้าได้พี่ก้องมานะผมก็จะก็ต้องกอดดีฮะเพราะว่าใช่
อ้า
ก็ต้องกอดก็
ว ตอบดีเจริญรุ่งเรืองแน่ในอนาคตการงาน
เห็นไหม
จริงๆฮะก็ต้องกอดเพราะยินดีกับรางวัลที่ได้ครับจะทำอะไรให้มันเสียวเหรออ๋อนี่เลยพี่ผมผมพาพี่ไปซิ่งเลย
เอาน้ำแข็งยัดปาก
อ่
อ่า
จริงเหรอ
าโอ้ย
เออ
ไปสองคนจะกลับคนเดียวไงแม่
เอ้ยไม่ใช่
หมายถึงว่ากูก็รอที่บ้านเขาไงอ่า
น้องกลับ
<laughs>
เขาเป็นถ้วยรางวัลเขาเป็นถ้วยรางวัลต้องแบบดีใจนิดนึงจับนิดนึง
อย่างแรกผมก็ต้องแบบก็ต้องจูบฮะ
จูบถ้วย
เหมือนกับนั่นเลยที่ผ่านมาที่ผมทำ
จริงเหรอ
เร็วๆนี้เลย
จริงเหรอกันจูบให้ดูหน่อยได้ไหม เว
ไ
้ย
<laughs>
อ้
แล้วใหม่สิ
เนี่ย
อ่า
รออยู่นะเนี่ย
ดึงแล้วก็มาจูบอย่าง
ไหนมองกล้องซีจุ๊บ
เงี้ยฮะ
อ่า
ซีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจุ๊บ
อ่า
ก็คือเป็นการสร้างคอนเทนต์ในคอนเทนต์อีกรอบหนึ่ง
โอ้ตายแล
เอ้
วตาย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 
อ
น็อตอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งอย่างเวลาเราไปประกวดเราใส่แค่กางเกงในตัวเดียวอะไรเงี้ย
อีดอก อยากเห็นน้อง เห็นน้องทอดอ่ะ
มันมีแบบว่าบางคนแบบแอบเอาอะไรยัดไปให้มันดูแบบ ใหญ่ๆ
เป็นการที่แบบว่าเอ่อเราไม่ต้องไปกังวลว่าของเราเล็กของเราใหญ่ฮะก็คือใส่ไปเลยแล้วก็เดินไปเลย
อ่า
อ๋อมัน
มั่นใจเลยฮะ
มันก็จะเนียนไปเลยมันก็จะไม่มีเป็นรูปเป็นบักเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่มีเลยฮะ
ใส่อะไรใส่อะไร
ถุงเท้าอ่ะพันพันพัน
ถุงเท้า
เก็บของเราก่อนนั้นแล้วแค่เอาถุงเท้ามาไว้ฮะแล้วก็จะเป็นที่
โอ้ยกูอยากจับเท้าจังเลย
เขาเรียกว่าใช่ครับปิดไว้อย่าง
ปิด
ก็
เงี้ย
กระจับกระกระจับกระจับเหมือนกระจับอะเนาะ
เหมือนเป็นการ save เราด้วยอย่างนี้
อ๋อพูดง่ายๆว่าให้มันนูมันเนียนมันมัน
ไม่ใช่กระจับ
มันเหมือนกับเป็นการสร้างภาพขึ้นมาแบบว่าให้ให้มันเหมือนของจริงฮะ
นูน แล้วให้มันดูสวยดีกว่าใส่กางเกงให้มันดูเต็มแล้ววันนี้มีอะไรให้น้องกับพวกเราเป็นกิจกรรมมั่ง
ใช่ใช่
เร็วๆเขาน้องเขาดำหมดแล้วยังไม่ถ่ายกลางไอ้นั่นเลย
ก็น้องหุ่นดีขนาดนี้ก็ต้องให้น้องสอนออกกำลังกายนิดนึง
ไอ้สอนอะไรอ่ะ
เออ
สอนห่างขาไงคะสอนห่างขาไงคะ
แหมไม่ต้องสอนเราของแบบนี้อีดอกกูทาครีมกันตากดำมาแล้วด้วยเอาเหรอ
พูดเล่น แม่ก็สอนแบบเออท่านิดนึงท่าออกกำลังกาย
ช่วงไหนไหล่แขนท้องหรืออะไร
อ่าอ่าอ่าลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
อ่าได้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 
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นอ่าไปอยู่
ช่วงกล้ามหน้าท้องไหมล่ะ
ไม่เป็นห่วงกูเลยเดี๋ยวแดงดำ
ถ้ากล้ามหน้าท้องนี่ผมชอบเล่นนะมันก็จะเป็นท่าแพลงฮะแบบว่า
ท่าแพลง
อ๋อแพง
แพลงไงลูกแพลง
ทุกคนสามารถทำตามได้นะฮะถ้าใครอยากออก
ได้ค่ะ
โอเค
กำลังกาย
อ่าให้ให้ให้น้องน็อตโชว์
ก็ ผมผมก็จะแพลงอย่างเงี้ยฮะแบบว่าเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พี่อยากเป็นทรายจังเลยอ่ะ ยังไหนอ่ะ
อืมอยากเป็นไวเลส
อยากเป็นไวเลสใช่ไหม
ใช่ทำให้ตัวเราแบบตั้งตรงแบบให้มันเป็น posture ที่ดีแบบ
อุ้ยเมาแดด
อืม มาลงทางนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ก็จะแบบทำให้อกผายไหล่ผึ่งอะไร
อ่า
อืม
อย่างเงี้ยมันก็จะ
อ่าอันนี้คือเป็นท่าแพลงที่แบบทุกคนทำได้ตามที่บ้านถูก
อืม โอเค
ง่ายมากๆเลยใช่ครับ
ปะ และกีฬาที่เราชอบเล่นชอบเล่นอะไรคะ
ยกน้ำหนักครับ
ว้ายอยากเป็นดัมเบล
อืม
นี่ครับก็
อยากเป็นทุกอย่างตอนเนี้ย
แผลเพิ่งหายมาใช่
พี่น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบยกไหวไหม
ครับ
พี่แนะนำเอาตีนเขี่ยดีกว่า
แม
ไม่ใช่สมมติยกจะได้รู้กันว่าน้องแข็งแรงแค่ไหน
่ พี่ก๊อฟไม่ใช่ขยะนะ
เงียบๆสิเขากำลังจะยกกูเออสมมติพี่แบบอุ๊ยเป็นดัมเบลไม่ต้องคิดว่าเป็นคนสิน้องจะได้ไม่รู้สึกเขินอายกับพี่สมมติ
เอ้ยแต่พี่ต้องนอนนะ
นอนตรงไหน
นอนแบบนอน
นอนนอนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรซักซักเสื้อผ้าได้เอานอน
โห
ใช่แล้วมัน
ชีลงทุนน่ะชียอมขนาดนี้นี่คือยอมใจนะ
ทำไงต่อ
ทำได้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำไม
เดี๋ยวใส่กบ
เอาตีนเขี่ยใช่ไหม
ไม่ยกต้องยกอย่างนี้ไงจะได้มีแรง
เอ้ยเอ้ย
อุ้มมันเหรอ
อุ้มอุ้มเลย้จะได้แบบยกขึ้น
โอ ย
ผมว่าให้ให้ให้พี่ขี่หลังผมดีกว่ามันแบบ
มา
save save ตัวผมด้วยเด็กกลัวหลัง
เลือกเลือกนู่นใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นหลบไปเลย
อันหนึ่งสองสามขึ้นเลยค่ะดูน้องเก่งมาแล้วเนี่ย
เอ้ยเย็นเย็น
เหรอ
นี่ก็น้องรอละหนึ่งสองสาม
ขึ้นเลย
พี่ก๊อฟเคยเห็น
โอ้ โ
เย
เคยเคย้พี่ก๊อฟเคยเห็นหลานที่แบบพายายไปเข้า
ห
นั่งได้ด้วยนะ
โรงพยาบาลปะ
นี่ไงเคยดูไหมคะหนังเรื่องนี้
เออดีแล้วดูสิ
ฉันกับยายในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อีดอก
อุ้มยายไปทำกายภาพนะครับเมื่อกี้
พี่ชอบพูดภาษาอังกฤษด้วยน้องเก่งภาษาอังกฤษ
เอาเห
อ่ะอ่ะ
มาก
รอ
ขอ
ชอบ
ลองทดสอบไหม
ขอหน่อยอ่ะขอหน่อยอ่ะทดสอบทดสอบ
อ่ะ
ได้ได้พี่
อ๋อแสดงว่าชอบเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เพราะผมชอบพูดครับชอบพูด
นี่น่าสำเนียงเขาแบบ accent ได้เลยนะ
ชอบพูดมาก
Let's go let's go
ลอง ทดสอบนะ
accent เลิศอี
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
แย่
yellow
มีด
อีโต้
พี่ก้อง
เยดโด
จริงว่าเหรอ เดี๋ยวเลยกูเดี๋ยวเลยกู
อุ้ยน้องก็ acting ได้เลยนะหน้าเนื้อเขาบอกว่ารู้
เออ
รู้จังหวะอันนี้เตรียมมาก่อน
โอ้โห
อ่ะอ่ะ
หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เตรียมหรอ
มีเตรียมเหรอมีเตรียมไม่
ไม่เตรียมไม่
โอ้
เตรียม
เตรียม
โหอ่ะจบเรื่องการเทปภาษา
เออ
ก็คือวันนี้แบบ
อังกฤษแล้ว
ก่อนจะจบการขอนิดนึงขอขอนิดนึงปกติพี่มอสจะให้คำพูดภาษา
จะต้องมีภาษาเหนือให้กับแขกรับเชิญ
ภาษาเหนือให้กับ แขกรับเชิญตอนนี้ให้แขกรับเชิญให้บ้างว่าเป็นคนเหนือ
อ่ะ
อ่ะน้องจะให้เขาเป็นคำด่าหรือคำชมอะไรเงี้ยเขา
อ๋อ
เอ่ออ่ะพี่มอสคำอะไร
ไม่รู้อ่ะ อ่ะพี่
หน้าหัก
น่าฮักอ่ะคือน่ารัก
ใช่
น่ารัก
หมายถึงหน้าหักอะค่ะหน้าหักหน้าหัก
น่า
หน้ามึงหักไม่ได้
น่าฮัก
แล้วเนี่ยอีหน้าเละเนี่ย
น่าฮักน่าจัง
โอเค
ชมใช่ไหมชมใช่ไหม
คำชมคำชมคำชม
อ่ะอ่ะ
พี่ก้องพี่ก้อง
นี่หน้าจังเหรอ
นี่ถามก่อนที่ที่ยืนถ่ายถ่ายมานี่กูอยู่ในเฟรมในเฟรมมั้ยเนี่ยกูเห็นกล้องไปทางนู้นตลอดเลยเหมือนกูยืนอยู่ขอบอยู่ใช่ป่ะโอเค
น่าฮักน่าจัง
โอเคพี่ก้อง
กูแต่กูพูดอยู่ขอบ
ภาษาเหนือให้พี่ก้อง
ภาษาเหนือให้พี่ก้องวันนี้นะครับ ก็คือปวดโท
ปะโท
แปลว่าอะไร
ตกใจอ่ะแบบโอ้โหปะโท
ปวดโทไป
โอ
อย่า
แปลว่าอะไรทำไมถึงแบบตกใจอ่ะ
้
ก็เป็นคำที่แบบว่าเหมือนครั้งแรกที่ผมมาเจอฮะปวดโท
อืมแบบ
อ๋อแล้วรู้ไหมว่าเป็นครั้งแรกที่เจอแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายด้วย
อึ้ง
โอ้ยจริงไหมเนี่ยไม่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 ครั้งสุดท้ายไม่ครั้งสุดท้าย
เราเล่นเราเล่น
มันแต่ก็สุดท้าย
หนูลาเล่นค่ะ
โอให้น้องฝากผลงานดีกว่าช่องทางการติดต่ออะไรอย่างนี้อืม
จบแล้วใช่ไหม
อินสตาแกรมของผมก็เป็น เค เอ็น โอ ที สแลช ธีรภัทร์ครับ
อืม
แล้วก็ช่องทางการติดต่อก็เป็น ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ศูนย์ ครับ แม่สงกรานต์ครับ
แม่สงกรานต์
เออ
นึกว่าเบอร์น้องไม่งั้นระเบิดแน่ระเบิด
ขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวแม่สงกรานต์
ไหนๆ ทุกคนก็เข้ามารับชมจนจบแล้วนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ รายการปั้นให้แข็งนะ
ไม่แคร์
การได้แข่ง
ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้รับสาระดีๆ แล้วก็ข่าวสารความบันเทิงนะครับ
สาระมากอันนี้กูค้านเลยกูเป็นพิธีกร
สาระเลวพิธีกรอ่ะ ทางช่อง Sonic Youth หนึ่งเก้าเก้าเก้ามีทั้ง YouTube TikTok
ติงติง ติงติงติง
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
จบที่เดียว
อ่า พวกเราสนุกสนานกันมาก
จ้ะขอบคุณมากขออวยพรให้น้องเขาเจริญรุ่งเรืองนะเออ
เริ่มตัวดำกันแล้ว
โอ้โหขอบ
เขาน่ารักนะ
หน้าเป็นพระเอกได้เลยนะ
ขอบพระคุณ
เออ
หน้า
ครับ
น่ารัก
เล่นละคร
ขอบพระคุณ
มาก
ได้เลยนะ
ครับ
เลยนะคะน้องน็อตนะ
ขอบพระคุณครับ
หน้าเล่นละครได้เลย
คะ
ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับใช้เวลาของทุกคนมารับชมคลิป
เออ
ค่ะ
วิดีโอของพวกเรานะ
พวกเรา
เออ
ครับผม
น่ารักจังเลยคุยเก่ง
พี่พี่มีของมอบให้
คืออะไรครับพี่ก้อง
เป็นผลิตภัณฑ์ของพี่เองอันนี้ก็จะมีครีมมีมูสนะฮะมูส
มูส
อู้
แต่งหน้าแล้วก็สามารถใช้นี่ล้างได้เลยที่ใช้อยู่นะคะเป็นน้ำตบ
ครับ
ค่ะ
น้ำตก
เป็นครีมซึ่งเนี่ยพี่มอบให้เลยของโซยูยังถ้าอยากจะซื้อนะคะอยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะอะไรก็สนใจสอบถามไปที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
โซยูยังนะคะผลิตภัณฑ์จากข้าวแท้ๆค่ะ
อ่า
ไปแล้วนะฮะ ได้ของดีแล้วก็ต้องกลับฮะ
เอาเลยพี่เออกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ บ๊ายบายเอาก็วิ่งไปเลย
อ่าวันนี้ค่ะได้รับของดีๆแล้วนะคะต้องลาไปก่อนส่วน อี พี หน้าจะเป็นใครเนี่ยอย่าลืมรับชมนะคะกับรายการ
ปั้นให้แข็ง
ปั้นให้แข็งค่ะ
ไปเชียงใหม่ไปเจอน้องน็อตนะคะน้องน็อตเชียงใหม่ค่
เย้
จะกลับเชียงใหม่ด้วยกันเลย
ะ
เพราะว่าจะกลับบ้านพอดี
เออ โอ
ขอบคุณมากเลยเนี่ย
ไปน้อง้เราก็ไปเลยแล้วกัน
เธอเธออยู่ลำปางไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็โน้ตนั่งเครื่องไปลงเชียงใหม่ไง
ได้เหรอ
เก๋ดีนะทุกคน
ไป
เนี่ย
เออ
เราไปเลย
เหมือนกูอยู่คนเดียวเลยนะคุยกันอยู่สามคนเนี่ยเออโอเคบ๊ายบาย
เอาไปไปไปเถอะไปพี่ไปส่งไป ระวังนะโทษนะน็อต ดีนี่เคกูชนตูด
มามานับนะ อุ้ยตัวนี้อุ้ยพี่
เทปนี้พี่ก๊อฟล่างมาก
เอาเลย
ก้อง
ดอกทองจะตายฮะ
อุ้ย ตายเทพบุตรฉันชอบตัวอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะพอละพอพอ
พี่เหมือนแบบ
น็อตโอ้ยน็อตน็อตน็อต
เหมือนเหาฉลามอะที่เกาะอยู่กินเศษบนซาก
น็อต น็อตพี่พี่ขอร้องนะช่วยทำบุญหน่อยเนาะวันนี้ก่อนกลับไปเชียงใหม่ขอมอสด้วย
มาอ่ะน้องไม้คนหนึ่ง
อุ้ย
เอานี่จะมอสมาสิลูกแหมอย่าทำดัดจริตอีดอก
เอาเอาก็ได้ เอาก็ได้อีดอก เออ
ผมพาวิ่งเลยนะ
โอเค
ด่ากูมันเห็บฉลามอีดอกแล้วดูโอ้โห
เออ เออ
น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยดีจัง
เหมือนเอาขยะเปียกไปทิ้งเลยอ่ะ
โอเค
โอ้โห